โอ้ น้ำลึกอยู่แล้วเนี่ย
ลึกดิ นี่ผมต้องว่ายตลอดเวลา
แดกอีกแล้ว
โอ้ยมันกระเด็นโดนกับ
เอา โอเคครับผู้ชมก็ต้องบอกกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับเราก็ น้ำเข้าปากอยู่กับผมอีกแล้วนะครับสันขวานยักษ์นะครับคือวันนี้เราจะมา เฮ้ยเราอยู่บนน้ำนะครับตอนนี้เราอยู่บนกลางเขื่อนนะครับผมเราอยู่ที่กลางเขื่อนนะครับผมเป็นเขื่อนเอ่อที่กาญจนบุรีนะครับผมเป็นเขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อนสิริธรนะครับเอ้ยไม่ใช่เขื่อนนะไอ้
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์นะครับผมศรีนครินทร์อุบลรัตน์นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้วันนี้นะครับน้องๆพี่ยักษ์ก็แบบว่าจะมาทำอาหารบนเรือครับที่แบบว่าน้องๆก็ไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ใช่ไหมพี่ยักษ์จะทำอาหารให้สวสจอะไรกินกันเลยอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็น้ำลึกมากเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมอยู่กลางน้ำเลยทุกคน เออ ก็ วันนี้นะครับพี่ยักษ์ลอยน้ำทำกับข้าวอยู่บนหลังเรือนะครับผมเนี่ย เราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยไป ตอนนี้นะครับเราก็จะมาผัดกะเพรากันนะครับผมนะแบบว่าเป็นไงอุปกรณ์ท้ายเรือนะครับกับแบบว่าว่ายน้ำแบบยืนอย่างเงี้ยให้ชูชีพมันประคองเห็นไหม ชูชีพมันก็จะประคองเราก็จะไม่จมนะครับผมแต่ว่าขาตอนนี้ขาไม่ถึงพื้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวเปิดเตาแก๊ส เฮ้ย นะน้ำ กินก่อนเนี่ย เออ เนี่ย น้ำมันไม่มีด้วยนะครับน้ำมันพืชไม่มีเดี๋ยวพี่อยากจะนั่งท้ายเรือนะครับโอ้โหไอ้นี่มันว่ายน้ำมาเลยเหรอ ลึกแล้วเว้ย
คือแบบว่าผมว่าออกมาประมาณสามกิโลอ่ะพี่ทำไมพี่มาไกลจัง
ไอ้นี่มันตัวอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เฮ้ยฮะพี่ก็มี
อ้าวพี่ พี่ยักษ์เป็นกอซิลล่าเหรอทำไมลอยน้ำได้
นี่ไงนั่งอยู่นี่ไงนั่งข้างหลังนี่ไงนั่งอยู่ที่ปีน
น้ำลึกขนาดนี้
เนี่ยนั่งอยู่ที่ปีน
เอาเธอทำไมไม่ลง
โอ้
ทอดไข่ก่อนหรือไง
โอ้
จะได้กินไหมเนี่ย
ไข่ไม่ต้องเอาก็ได้ผัดกะเพราเฉยๆหรอมั้ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำไปหนึ่ง เฮ้ยพยุงแหละโอ้ น้ำลึกอยู่แล้วเนี่ย
ลึกดิ นี่ผมต้องว่ายตลอดเวลา
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ ผ่านกันทุกคน แล้วเองไม่ใส่ชูชีพปะ นี่ชูชีพพี่มันพาพี่ลอยเห็นไหม โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราประคองประคองไปก่อนประคองไปก่อนนะ เอ้ยครัวสันขวานวันนี้อยู่กลางน้ำเว้ย
พี่เอาเอาปลาได้ไหมเดี๋ยวผมจับให้
เอ้ยมีไหม
ทำหนึ่ง
เฮ้ยมันจับปลากูดิปลาช่อนกูนี่ นี่มันปลาช่อนกู
นึก นึกว่าเจอปลา <laughs> โอ้
<laughs> ไปเข้าฝั่งไปมึงไปไปเข้าฝั่งไปสามกิโลว่ายกันไป เฮ้ยทุกคนก็แบบว่าตอนนี้ก็แบบไม่ค่อยยืนไม่ค่อยไหวนะครับเดี๋ยวผมจะยืนขึ้นไปบนเรือเลยดีกว่า โอ้ โอ้โอ้ ตายตายกระทะควมโอ้โอ้ เราจะยืนขึ้นไปบนเรือนะครับน้องๆผัดไม่ได้แล้วอืม
ไม่ต้องขึ้นหรอกมั้งเธอก็ผัดตรงนั้นเลยข้างล่าง โอ้โอ้งมงมงมมึงไปเบิดบ่ได้ผัดบ่ได้กิน
เออได้กินอยู่
โอ้
นี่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 
โอ้ไอ้ไฟเลยสิไหมเลี่ย
ไหมเลี่ยเลยป่ะ
เออ
อ่ะ โอ้
โอ้ยไปอยู่ข้างล่างดีกว่าไหมเธอ
เด้อเดียงดังเด้อเด้อเด้อ คือแบบว่าวันนี้เรามาโอ้ไฟก็ลุกว่ะฟูฟับฟูฟับ
นี่มันจะโดนเบาะเนี่ยมันร้อน
อ่ะ อ่ะ ฉันต้องอยู่ข้างล่างไหม
เออ มันถูกแล้วอยู่ข้างล่าง
มันลึกนะ โอ้
มันลึกชูชีพเธอก็เลยโอ้ไฟไฟไหม้เบาะเธอ
มา อ่ะ ผัดหมูครับน้องๆเป็นไงผัดกะเพราสูตรพิเศษ ไม่มีอะไรยากเลยครับ
เออ
ก็นี่
หอม
แกะเลย
หมูยังไม่สุกเลย
สุกช่างมัน
เอาให้สุกก่อนหมูน่ะ
ผมเข้าปาก โอ้มันก็ยากเลยชูชีพมันลอยอยู่แต่มันมองไม่เห็นเนี่ย อืม มองไม่เห็นเนี่ย โอ้
เย็น <laughs>
เอ้ย
ดูดเอาควันนะ
สุกยัง สุกยังเนี่ยเขามองไม่เห็นเนี่ย
<laughs>
วันนี้เราก็เตรียมกับข้าวมานะครับผมก็มาทำกับข้าวบนบนเรือ โอ้ โอ้ยอิ่มน้ำ โอ้ลึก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  เอาทุกคนใส่ผงเข้าไปเลย
ครึ่งหนึ่งก็พอไม่ใช่เยอะ
เยอะไปเนี่ย ง่ายๆครับผมคนอนะครับผมคนอต้องเข้าผมนั่นแหละ
อือหือกะเพรามาเลยเธอกะเพราจ๋าเลย
อืมแต่ไม่มีใบกะเพรานะครับน้องกันนะวันนี้ผัดผัดหมูแบบเอาเอากลิ่นใบกะเพราแล้วกัน ใบกะเพราเราไม่มีเพราะเราอยู่ในเกาะ มีเรือก็ดีแบบนี้นะครับน้องๆก็แบบว่าสามารถไปทำกับข้าวกินที่ไหนก็ได้
เธอเหลือขอบกระทะเหลือสองชิ้นน่ะ เออ ชิมเลยอร่อยไหม
เห็นไหม เออ
กินกะเพราไหม <laughs>
ไปเจ็ดๆว่าต้องใส่เพิ่มไหม แล้วแซนพอลุงเลยเขาตีน้ำอยู่เนี่ย นี่ทุกคนก็แบบว่าผัดกะเพราเราก็ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทอดไข่ต่อเลยนะ
แทนที่เธอจะทอดไข่ก่อน
ไม่เป็นไรฉันมีน้ำล้างกระทะอยู่
ไข่ไม่ต้องทอดหรอก
ไข่เจียว เป็นไง กะเพราหมู มาเอาจานมา เดี๋ยวฉันต้องว่ายน้ำไปเอาใจแล้วใช่ไหม
เออไปไปเอามา
โอ้ เธอนี่ไม่ทำอะไรเลย โอ้ย
ทำดิ ทำดีทำไมยังไม่ทำ
เออ เธอก็มีทำอย่างเดียวแหละมีแต่ขึ้นขยมก็พอแล้ว โอ้ย โอ้ย
เบาไฟเดี๋ยวน้ำเหือดหมด
เออปิดแก๊สเลย แกะจานก่อน
เราเอาข้าวใส่ก่อนนะ
ข้าวอะไร
อ๋อเอาใส่ตับใส่นี่ก่อนใช่ไหม
อันนี้เราจะไปกินอันนี้เนี่ยเห็นไหมทุกคนผัดกะเพราบนน้ำ
ก็เพราะหวาน <laughs> หมูหวาน
<laughs> มาเดี๋ยวเราล้างกระทะครับทุกคน วิธีล้างกระทะนะครับทุกคน ล้างเลย
ยักษ์
เฮ้ย
มาตอดกู
เอาแล้วมึงว่ายมาทำไม
กูอยากเห็นผัดกะเพรามึงไอ้เหี้ยน้ำลึกจังวะ
กูเลือกดิกูลอยอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยน้ำลึก โอ๊ย
เฮ้ยเว้ยมึงผัดกะเพรากู
โอ๊ย
มึงเห็นผัดกะเพรากูไหม เอาเฮ้ยกินไปกินเลยเหรอ
อร่อยปะ
เดี๋ยวกูทำไข่คนให้กิน อ่ะ นี่
เออ
ฉันมีไข่ด้วยทุกคน
ไอ้น้ำครกอะ ไอ้เหี้ยมึงต้องมาดำแดกลำบากแล้ว
เอาไข่เจียวกี่ฟองดี เอาฉันตอกไปเลย
เออ
เฮ้ยเจอปลาพี่
เขาไม่ใส่น้ำเหรอ
ไม่ต้องฉันทำไข่คน
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
ปลาเขียว
มาได้ไงวะ
จับมา
เฮ้ย เปลือกลงไปแล้ว อ่ะให้ปลาแล้วกัน
อย่าเอาเปลือกมันไม่
เปลือกไข่ให้ปลาปลากินได้ แล้วมึงทำไมลอยได้มึงไม่มีชูชีพอ่ะ
ว่ายอยู่
ก็ขากูไต่น้ำอยู่นี่ไงไอ้เหี้ย
ว่ายอยู่เนี่ย นี่ไม่เอาเปลือกลงไปนะ
อ่ะ ผัดไข่กันอร่อยไหม
เป็นไงเหมือนกะเพราไหม
โอ้ยกูจะจม โอ้ย
ผัดมึงดูทอดไข่เจียวกูแม่คนในกระทะ
คนจมป่าต้องรอด
โอ้ยเลือก เลือก
เดี๋ยวฉันฉันปีนขึ้นไปก่อน
โอ้ย
โอ้
โอ้
ไอเกมมึงลอยนานเหี้ยไม่เหนื่อยเหรอ
เนี่ย นี่ว่ายไปว่ายมา
เดี๋ยวกูเปลี่ยนทิศทางก่อน
เฮ้ยมึงกินข้าวเลยไหม
กูเปลี่ยนทิศทางก่อน
เอาไฟขึ้นหน่อยดิมันก็ไม่สุกสักทีนะ
ขึ้นสุดแล้วเนี่ย
เฮ้ย กูก่อนเรือกันนะ
โอ้ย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 
โอ้ จะคว่ำจะ
โอ้ยเหี้ยลำบากเกิน
เฮ้ยเป็นเป็น moment ใหม่เว้ยเป็นครัวในน้ำเว้ย
ไปด้วย
เดี๋ยวกูทำไข่คนดีกว่าว่ะไข่เจียวคงไม่ได้เว้ยคนเอาแม่งเลย
เฮ้ยมึงไม่เซียนน่ะ
เป็นสครับพระเอกแล้วให้ทุกคน
เฮ้ยมึงลอยได้ไงวะไอ้เหี้ย
ชูชีพไง
ไอ้เหี้ยชูชีพมึงช่วยดีว่ะตัวเท่าไหร่เนี่ย
สี่พันกว่า
มานี่กูทำให้ดูไอ้เต่าเถือไว้ดิ เดี๋ยวกูไปลอยน้ำทำให้ดู มึงอะไม่เซียน โอ๊ย
กะเพรากู
กูต้องกูต้องขึ้นอันนี้ก่อน
เออ
โอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ยจะจม เงี้ย
มันจะโดน
อย่า
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดีๆมึงจะได้แดกไหมเนี่ยไข่กูเนี่ย
เฮ้ย กูกูลอยไม่ได้ว่ะเฮียมึงเอาดิเอาดิ
กูลอยได้กูมีเออ
มันจะลง ถ่ายกูดิแอบถ่ายกูดิ
เออ
เออ
แดกอีกแล้ว
น้ำมา
โอเคทุกคนพอแล้ว scrambled egg เรา ได้แล้ว โอ้ เอ้ยนี่ข้าวกะเพรา อันนี้ไข่
โอ้ยกินบนน้ำเฟี้ยวกว่าเธอไม่ต้องไปเสิร์ฟหรอก
นี่ไง
ข้าวคน
กระเดือกไม่ลงดิเฮียในน้ำมามา
เนี่ย
ล้างกระทะ
วิธีล้างกระทะ
เฮ้ย
ล้างกระทะ ไอ้ใคร ใจเย็น เดี๋ยวล้างกระทะไม่ได้เดี๋ยวลอยไปล้างกระทะ
โอ้ยเฮีย
โอ้โหมันได้เหรอพี่กินได้เหรอ
เธอมันจะดราม่าไหมเนี่ย
นี่เลย
เอ้ย
โอ้โหสะอาดเฉย
นี่ครับไข่ ต้องล้างน้ำก่อนนะ จืดที่หายมึงใส่เครื่องปรุงวะเนี่ย
ไม่ได้ใส่อะไร
มานี่กูทำไข่เจียวให้ดูเปล่า
อ่ะ
มันเยอะไปแล้วฮะ
อ่ะ
เอายัง
มึงกินยังพอยัง
กินกิน
ได้แล้วข้าวอ่ะ
กินเลย
มาถึงฝั่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะแจกจัดแจงแจกกับข้าวกันเลยนะครับ อ่ะ อ่ะสจ
ฮะ
จาน
อ้าวกูแดกอยู่ <laughs> นี่เดี๋ยวก็จะมาถึงเหนื่อยที่หาย
เอาโอ้โห
อ่ะจาน
พี่หิวน้ำป่ะ
เดี๋ยว
เอาตัก
เกดต้องไปตรงนู้นเดียงเดียงไปไปทางนู้นไปข้างแบงค์อ่ะ
ไปนู้นเลย อ่ะจาน พวกเธอต้องไปกินข้าว
มา
เดี๋ยว
ข้าวมาข้าวมา
เอ็ดมีช้อนด้วยโอ้โห
เอาข้าวอีกไหม
มีช้อนมีช้อนโอ้โหเรือกูมันเป็นเรือเซเว่น
นี่เดี๋ยวกูผัดข้างฝั่งให้ดู
เอาผัดอีกแล้ว
โอ้ยมันกระเด็นโดนกับ
เอา
จม
เอาเราลอง โอ้ยกระทะกู
นี่นี่
เบาเบาเบา
นี่ไงผัดทะเลขี้เมา เออได้ไหม
เฮ้ยกับข้าวมีน้อยใช้สอยประหยัดโอ้โหอยู่บนเกาะกันแล้วเนี่ย อ่าถือพี่แจกข้าว
เอา แล้วไหนว่าเราสัญญาไว้ว่าไข่เจียว
นั่นไงไข่ scrambled egg
สแคมอยากได้อะไรนะ
อ่ะ
ไข่ข้นไข่ข้น
ไข่ข้นไข่ข้นอ่ะ
โอ้ยอยากได้ออมเลตออมเลต
อ่ะสจมึงไม่ต้องไอ้นี่มึงแดกในถุงเลยก็ได้อ่ะ
แบงกินกับเขาก็ได้ ไม่กินได้เลย
อ่ะเอากูแดกในถุงแล้วกันนะ
โอ้โหหิวหิวขนาดนั้นเอา
อะไรอ่ะ อย่าบอกว่าอร่อยบินนะ
อร่อยฮะ
อะไร กูว่าแล้ว ร้อน
เมย์แล้วฟิวด้วยโอ้ยงามมาได้
เออเปลี่ยนที่เออนั่ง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 ลงนั่งลง
scrambled egg ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใครตดพี่ตดเหรอ
ไม่
อืมในน้ำก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยเรามีซอสปะเนี่ย น้องเกดอร่อยไหม
โอเคโอเคนะ
อร่อย
เนี่ย
เออ
มาก
ป้านี่คือ
กินแล้ว
อันเนี้ยผัดในน้ำ
ไข่น้ำ
ไข่น้ำไม่ให้น้ำธรรมดาด้วย
ผ่านน้ำ
อืมอร่อยนะ
ใช่โคตรจืดเลยที่มีซอสไม่มีซอส
มึงก็ต้องไม่จืดอ่ะต้องแกล้งเป็นไม่จืดไปเลย
เฮ้ย
อร่อยมาก
เยอะโคตรอร่อยเลย
เต็มจน เฮ้ย
เขาตะเลีย
แดกอะไรได้ก็ต้องแดกครับทุกคนตอนนี้แบบว่าไม่มีอะไรอะ
หมูหมูยังไม่ตาย
เมื่อกี้พี่ใส่ไม่เห็นว่าพี่ใส่ไปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
ไม่หายเออ เต็มจนเหลือเกิน
อย่าเอาน้ำหยดลงได้ไว้ตรงหัวน่ะ
ทุกคนกับข้าวก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยกับข้าวบนเรือ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ add ไปเล่นเกมด้วยนะครับแอด ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบนะครับผมก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้พี่ยักษ์ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับไปทุกคน
เฮ้ยพี่พี่เรือมาเฮ้ยพี่เรือมา
กินต่อไอ้เรือเรือเรือเนียบเนียบเนียบ เอา
เฮ้ยกินให้หมดกินให้หมด
อ้าว โอ้ยเรือมันดันนะ
โอ้แม่งข้าวกู
ข้าวผม ไอ้ชิบหาย ไม่ได้แดกแม่ง
ไอ้พวกไม่เห็นคุณค่า
กัดไปเลย